อืม นอนตากแดดกันเลยนะพวกมึงเนี่ย ยังไม่ได้ยิน ไม่ตื่นละ ไม่ตื่นกันละ เฮ้ยใครเรียกวะ เอ้ย เอ้ย เฮ้ยทำไมมันง่วงนอนอย่างนี้ ฮะ ทำไมมันง่วงนอนอย่างนี้ฮะ ตื่นมาทำไมเนี่ย หนาวนะนอนอาบแดดดีกว่า ฮะ ตื่นมาทำไม ตื่นมาทำไมไม่น่าปลุกเลย หมากำลังจะนอน นะ ตื่นมาทำไมนอนต่อดีกว่า นะ นะ เฮ้ย เออ เออ ไม่ ทำไรฉี่ เออรู้จักฉี่นี่อืม ไม่มันง่วงนอนจริงๆอะเฮ้ย ชีวิตนะ บรรยากาศมันน่านอนเนาะ เป็นใครใครก็อยากนอน อากาศมันน่านอน นอนดีกว่าพวกมึง มีความสุขกันเกิน เออนอนอาบแดดดีกว่า ตื่นมาก็หล่อนอนต่อดีกว่า นอนไปกูไม่เล่นกับมึงละ เอ้ยหน่อยมันไม่ได้อย่างนี้ ขี้เกียจพวกมึงเนี่ย